ธรรมดานะมันไปนั่นนี่หรอกพูด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพอย่างสูง วันนี้ มาภารกิจที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
เดินจากงานศพ
ถิ่นผู้ไทย อขอบรรยายเป็นภาษาผู้ไทยเด้อ เออตอนนี้เฮาก็อ้อสางานศพอยู่ หนองสูงวัดป่ากลางสนาม มาในได้ภารกิจ ได้รับการร้องจากพี่น้องบอกว่า ถนนบ้านหนองกระปาด มา
วันหน้าคันแท้
บ้านน้อยคันแท้นี่เขตรับผิดชอบของอบจนี่ มันคือไปยะไปซ่าแท้เพิ่นว่า เฮอ เลขานายกอืม เลขา ประจำหนองสูงทั้งสองเลยละเลขาแป้วกับเลขา
อนัญญา
อนัญญานี่ละ วันที่ปรึกษานายกก็มา ว่าไปเบิ้ง ก็เลยกำลังตามน้องแชมป์ไปอยู่นี่นี่ ทางนานี่ อย่าไปเบิ้งว่ามันเป็นเรื่องพี่น้อง
มันยาพึ่งบอ
เอ่อสองตำบลสามตำบลนี่มันยะไอหลีบอ มาฮอดเทเลอเพราะว่ารับทราบว่า ทาง อบจ.มุกดาหารโดย นายก พันตำรวจโทดรจิตศรีโยหะมุกดา ธนพงศ์นี่เพิ่นอนุมัติงบแล้ว เอ็ดเผยยังลาช้า มีปัญหาอุปสรรคพี่เหลือนะครับตอนนี้กำลัง เดินทางไป นะมาเขตหนองสูงมันกะคักอันนี้แล้ว ข้างทางกับสวนยางเออ สวนกกไม้กกเตาะ เอ่อ มาในอ้อมไปกับผู้ได้ป่ะเนี่ยผู้เด้นี่
อีผู้
เหลียเบื้องนี่ อ่าเป็นอำเภอบ้านเนาะเป็นอำเภอของพี่น้อง ผู้ไทย อ่าไทย อ่าไทยเมืองจากสวรรณเขตเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ถนนนะทั้งถนนทั้งภูนี่คักเป็นคักเลย สมัยเด็กน้อยแห่งเต็กกว่านี้นะครับ ทั้งหมูป่าทั้งเก้งทั้งฟางทั้งกระเหาะกระแตเต็มไปหมดแล้วล่ะ
ตื่นคือน้องมาตัง สุด
อ้าวกำลังทยอยน่านน่านเห็นแล้ววันนี้เห็นแล้วนี่นี่นี่
เอาไปเสร็จนี้
อ่าเริ่มแล้วนี่ เอา
เอามาหอดนี่ก็ได้
เออเออ
เออนี่แหละ
ปรากฏว่ารถ
อ่าถ่ายถ่ายไม่เสร็จนี่แล้ว
อ่าที่ปรึกษานี่มีกล้าไปแล้วมีแต่ขี้ตม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จนี่แล้วจอนี่แหละ
<laughs> เออมีไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเดี๋ยวลงไป
บ่ต้องลงไป
เอ่อเบิ่งเคอเคอสะก่อนเบิ่งเคอเคอสะก่อนเด้ออืม
ทางไปบ้านน้อย
ว่าเป็นคนกินได้ไงว่าเป็นคนกินเพื่อนบักฮา
รอ
เออ เบิ่งเคอเคอสะก่อน เออนี่ อันนี้เป็นหน้าของพี่น้อง อ่าจากนี้ไปจากนี้ไป จากนี้ไปเทเลอร์แซมเฮ้ยไปนี่ไปนี่บ่นี่บ่ อันนี้เป็นบ่
คือตรงนี้นะมันเป็นเส้นของของของเทศบาล
อืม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 นี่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 
แต่ถนนเส้นหลัก
อันนี้
ตัดไปหา
อ่าน้องชายสุดที่รักน้องแชมป์เป็นผู้
ถามว่าของเทศบาลเฮาเฮ็ดบ่ได้
ไม่ไม่เป็นเส้นอบจโน่น
อ่า เนี่ย
ที่ผมจะพาไปดูคือเส้นโน้น แต่ของเทศบาลน่ะเขามีงบมาแล้วตัวนี้น่ะไปถึงโน่น
โอ้อันนี้ โอ้อันนี้อันนี้เป็นของถนน
นี่ได้ได้
เขาไปถึงโน่นแล้วเขามีงบแล้วตัวนี้น่ะแต่ที่ผมจะพาไปน่ะมันเป็นขี้โคลน
เทศบาล อืม โอ้
ไปถึงเส้นหลักแต่ที่ว่าจะที่ว่าอบจน่ะ
เออเออเออนี่นี่นี่
อาจารย์เบิ่งแค่นี้ก็ห่ออันนี้ก็ได้
ทีนี้
อืม
ห่อเส้นเลย
น่ะสามตำบล
อืม
ภูวงไอ้ไอ้เส้นน้อยกันแทเนี่ยกับคำซีอีเขาเข้าตลาดหนองสูงก็จะใช้เส้นนี้
อืม อืม อืม
หน้าแล้งก็จะวิ่งเส้นนี้หมดเลยเขาจะไม่เข้าถนนใหญ่
อืมอืม
แต่ทีนี้นะพอหน้าฝนเขามาไม่ได้เลย
อืม
ตัวนั้นตัวนั้นอยู่พุ่นบ่
อันนี้อันนี้
ตัวนี้นี่ไปประมาณ
อันนี้เป็นถนนของ
ตัวนี้ไปประมาณ
เทศบาลเทศบาลเขา
เทศบาลเนาะ
ใช่สี่ร้อยเมตรแล้วไปไปเชื่อมระหว่างเส้นอบจ
ยังเล็ด เข้าไปเที่ยวเราก็ได้
อ่าแต่ทางโน้นทางโน้นที่
ผมนี่จะพาไปเบื้องเส้นนั้น
บนภูเขาของอบจ
ไปเรื่องเราไปทางเลย เข้าไปทางไหน
ถ้าถ้าถ้าไปทะลุเส้นนั้นออกหนองกระปาดได้
ไปอยู่วะแชมป์
เอาเอา
เลย
มือไปวันว่าสร้างมาเบิ่งนำ
อ่ามีไปรู้รู้แล้ว
เออว่าสร้างออกมา
เออเออ
ครับ
นำว่าเบิ่งคือเก่าบ่มีสร้างน่ะ
โอ้ อืม
ว่าสิซะ
ไอ้ถนนเส้นนี้นะเนี่ยผมจะอธิบายหนองกระปาดนะทำ
ก็ดูบรรยากาศนะครับความสวยงามอลังการ
ถ้าเบิ่ง
มาถึงนี่
ของ
มุ้ยประโยชน์ได้หลอด
เป็น
นี่ครับ
เบิ่งซื่อ
มองนี่มองหู
อ่า
ท่าน
สาง
ภูเขาเขต
งม
หนองกระปาดนะทำมาถึงนี่แล้วเหลือ
อำเภอหนองสูงของพวกเรา
มาหอด
แต่นี่น่ะไปน้อยกันแทเนี่ยซึ่งมันเป็นสามแยกตรงนี้น่ะ
อ่า อ่า อืม
มันลอดตีนผู้ไปขนาด
อืมบ้านนี้ สะพานอันคอถ่านสะพานตรงเนี้ยที่เขาเที่ยวเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ตัวนี้แหละเขาจะว่าเฮ็ดบ่รัดมันเป็นลูกลัง
มันมันฮะ
เพราะมันเป็นทางใหม่แม่นบ่
อืม
ตัวนี้เหรอ
เออตัวนี้แหละ
ตัวนี้นะมันเป็นทางตั้งนานแล้วแต่เขาทำคอนกรีตมาถึงนี่แล้ว
บ่แล้วตัวนั้นน่ะแหม
อืม
ตัวนั้นไหมมันเป็นที่เหลืออยู่เป็นอันนี้บอกเป็น
ตัวนั้นนะเป็นทาง
ทางขี้ต้มว่า
อันนี้บอก
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยครับเป็นอย่างนี้เลย
เออ
อืม
ถนนเก้าเมตรกว่าครับ
อืมอืม
โอ้ตัวนี้แหล้วตัวนั้นแล้วแต่ตัว
นี่
อืม
ตัวที่เห็นในแบบน่ะ
ตัวนั้นละตัวนั้นก็แม่นละ
ครับ
ตัวนี้แหละ
ถนนเก้าเมตรกว่าเลยครับ
เขาสั่งมาเบิ่งโลดเขา
ตัวนี้
โอ
สั่งมาเบิ่ง
ตัวนี้แหละเก้าเมตรกว่าแม่นแล้ว
้บรรยากาศต้นไม้
ตัวนี้เดือดร้อนมาก
นะครับ อืม
แล้ว
เข้าใจแล้วบัดนี้เข้าใจแล้ว
ประชากรสี่ตำบลนะเขาบอกว่าจะเขาคุยกันอยู่แล้วว่าจะเป็นช่วงสมัย
พวกสร้างบ่เฮ็ด
นายกคนไหน
พวกสร้างเนี่ยบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดรายงานขึ้นไปเทื่อเขาเลยพวก
ครับ
อืม
จ้างบ่ได้นี่นะเขาว่าบ่มีหม่องลงเขาว่าเขาตัวอ๋อนั่นน่ะ
ครับ
เขาที่โต๊ะของรายงาน
อ่าเอาเอา
ไอ้แปลถ่ายรูปไว้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ได้
ตอนนี้ได้ เออ
เอาหอมแต่นั้นเราที่เต็มเลยโลดถ่ายรูปไว้เลย
ได้เห็นบรรยากาศแล้วได้เห็นบรรยากาศ อ่าชัดเจนแล้วครับ
ถ่ายรูปวะ
ก
ไอ้ตัวก็เอามากเลยละ
็ อ่ามาในนาม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาเดี๋ยวนี้
คุณต้อง
เลขานุ
ละมึง
เนี่ยเวลาขยี้คุณต้องขยี้
การ นายกอบจ
แน่ก็ก็ยี่เลย
จังหวัดมุกดาหาร
เออ
ละเนาะ
นะครับ
หัวมันก็แต่เนิร์ดเนิร์ดปวดก่อหาดก่อหาดอยู่หัน
ก็ได้มาเห็นถนนหนทาง ก็จะรายงานให้
งบงบมีได้มันงบมากก็บอกว่าแล้วมดเหลือมาเบิ่ง
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับพันตำรวจโท
งบนะคุยกับ
โอ้ย
ดรจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์นะครับ
ข้างบนนะเขาบอกว่างบนะออกมาแล้วปีห้าแปดนะแต่
อ้อก็ตาหึง
ฝากพี่น้อง
ทำไมไม่ทำสักที
ที่อยู่ในเขตนี้ครับอีกไม่นานท่านก็จะได้เดินทางสะดวกสบายนะครับ
เขาว่าเขาว่าต้นจอย
งบประมาณ อของอบจก็จะลงมาช่วยแก้ไข
ภาษาเขาว่าเบิ่งโลก
การสัญจรไปมานะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวได้ขอ